สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่เป็นตอนที่ 5 ของเปิดความจริงเหมืองแร่ทองคำประเทศไทย ตอนที่ผ่านมานั้นเราได้กล่าวถึงปริมาณทองคำที่ผลิตได้ในปี 2556 30 มิถุนายน 2556 กลุ่มบริษัท คิงสเกท หรืออัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชนเนี่ยนะคะ ได้ผลิตทองคำแผ่นดินของเราไป 130,000 กว่าออนซ์ คิดเป็นน้ำหนักก็คือ 4,000 กว่ากิโลกรัมหรือ 4 ตัน แล้วก็ได้แร่เงินนะคะ ได้เงินถึง 1 ล้านกว่าออนซ์ คิดเป็นน้ำหนักก็ 30,000 กว่ากิโลกรัมหรือ 31 ตันค่ะ นี่คือตอนที่ผ่านมาตอนที่ 4 ได้กล่าวไว้เช่นนี้ ตอนนี้ที่ฉันจะขอพาท่านมาดูบริษัทหุ้นส่วนหลักหรือว่าบริษัทตัวจริงของอัครานะคะ หน้านี้ไม่ดูในรายละเอียดก็ให้เห็นว่านี่เป็นคลังที่เขาเก็บทองที่ได้จากการถลุงนะคะ แต่จะชวนดูภาพกลุ่มนี้ ภาพกลุ่มนี้ได้แสดงถึงการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงของเหมืองทองอัคราที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร สภาพนี้ก็คือการทำงานที่ไม่มีเวลาหยุดนะคะ อันนั้นหมายถึงเสียงที่ส่งไปยังชุมชนรอบๆก็เป็นทั้งวันทั้งคืนเช่นกันรวมทั้งฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นด้วย ภาพถัดไปเนี่ยก็เป็นภาพภายในโรงแต่งแร่นะคะ อันนี้เป็นภาพของการส่งลำเลียงแร่ที่มีการบดนะคะ เข้าสู่ระบบการแยกทองคำออกจากแร่ นี่คือโรงแต่งแร่ที่มีถังไซยาไนด์ซึ่งเป็นตัวช่วยละลายเอาทองคำออกจากหินที่ถูกบดแล้ว ไซยาไนด์ถือเป็นสารเคมีต้นทุนต่ำที่สุดในโลกในการแยกทองคำออกจากหิน นี่คือสภาพของพื้นที่ของอำเภอทับคล้อที่เขาเจ็ดลูก ซึ่งภูเขาได้ถูกทำลายบดไปเป็นหินเข้าไปในโรงแต่งแร่ในภาพที่ผ่านมา จะเห็นว่าพื้นที่นั้นกว้างใหญ่มากนะคะ รถคันใหญ่ๆก็ดูเล็กนิดเดียว รอบๆบริเวณนี้เป็นพื้นที่สีเขียวด้านเกษตรกรรมของชาวบ้าน นี่ค่ะ คือรถขนแร่ขนาดใหญ่นะคะ ภูเขาเหล่านี้กำลังถูกทำลายลงจนแทบไม่เหลือสภาพเป็นภูเขาอยู่ในปัจจุบัน นี่คือพื้นที่ที่มีการขุดแร่ออกไปเปิดผิวดิน สภาพการทำแร่จากผิวดินในทั่วโลกไม่ค่อยจะยอมให้ทำกันสักเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือประเทศที่ผู้นำอ่อนแอ ประเทศที่พัฒนาแล้วแม้กระทั่งออสเตรเลียเองก็ไม่ยอมให้ทำเหมืองแร่แบบนี้ แต่สำหรับประเทศไทยดูเหมือนจะง่ายที่เขาจะมาเปิดผิวดินแล้วก็ขุดแร่กันอย่าง ไม่เกรงใจกันเลย สภาพน้ำสีเขียวตรงนี้เกิดจากน้ำที่ขังหลังจากที่มีการระเบิดหินแล้วก็เอาตัวแร่ออกไป ท่านผู้ชมจะเห็นว่ารถที่ขนหินเนี่ยเหลือคันเล็กนิดเดียวอะค่ะ เพราะว่าความลึกจากผิวดินลงมาตรงนี้ลึกหลายร้อยเมตร น้ำเหล่านี้เป็นน้ำที่ปนเปื้อนสารพิษ เพราะว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้กล่าวไว้ในเอกสารว่า บริเวณตรงนี้เนี่ยมีสารหนูและ สารตะกั่วอยู่ในธรรมชาติ ดังนั้นพอเราไปขุดคุ้ยเอาขึ้นมาเราได้ทองไปก็จริงแต่เราก็ได้ของแถม คือสารหนูและสารตะกั่วในธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นด้วย นะคะ นี่ก็เป็น ส่วนของ สภาพภายในที่ฉันจะขอพาดูให้ครบอะค่ะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ จะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวรายรอบแถวนี้นะคะ ในอดีตซึ่งเป็นภูเขาตอนนี้ก็ถูกทำลายลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขุดแบบเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทั้งพื้นที่แหละค่ะ ที่เขาได้ประทานบัตรไป นี่คือโรงแต่งแร่อีกมุมหนึ่งกองข้างบนนี่คือกองสินแร่นะคะ ที่ ก่อนที่จะนำมาบดเขาก็จะต้องมีที่กองเอาไว้ หลังจากบดหยาบก็เข้าสู่การบดละเอียด แล้วก็เข้าสู่ถัง ที่ผสมไซยาไนด์เพื่อแยกทองคำออกจากกัน นี่เป็นภาพที่สวยงามสำหรับนักถ่ายภาพกลางคืน แต่ว่าเป็นความทุกข์ระทมของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆ เพราะว่าต้องฟังเสียงเครื่องตลอดเวลาบางหมู่บ้านถึงกับต้องย้ายออกไปเลย นี่ก็เป็นการทำงานภายในนะคะท่านผู้ชมคะที่เราได้เห็น จากเว็บไซต์ของเขายังมีภาพอีกหลายมุมนะคะที่เราไม่มีโอกาสได้เห็น เทปนี้ขอจบที่ภาพภายในเหมืองนะคะต่อไปจะพาไปดูถึงเอกสารอื่นๆที่สำคัญ เอกสารชุดนี้เป็นเอกสาร10 ปี ประมวลผลการผลิตทองคำในประเทศไทยของ คิงสเกท แต่ดิฉันจะขอให้ท่านเนี่ยเดี๋ยวไปดูในรายงานในภาคภาษาไทยที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็จะเห็นชัดขึ้น อันนี้พอโหลดขึ้นมาแล้วภาพไม่ค่อยชัด สักครู่เราจะไปพบกันนะคะในเทปต่อไปถึงแผนผังนะคะพื้นที่เป้าหมายเกือบ1 ล้านไร่ที่อัคราได้ถือครองอาชญาบัตรพิเศษ เดี๋ยวดูเทปต่อไปค่ะ